ในที่สุดก็ปลดล็อกได้สำเร็จครับหลังจากที่นะครับพลาดเป้าไปถึง 3 วันติดนะครับเมื่อวานนี้ครับแนวทางนะครับสำหรับตัวหน้าช่องก็ทำงานนะครับเริ่มนับหนึ่งนะครับส่วนตัว preview เมื่อวานนี้ครับผมให้นะครับเลือกเชียร์ทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับในรายการแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษครับก็บุกไปชนะทางด้านสวอนซีซิตี้ครับไปที่2-1ครับสำหรับคู่ preview วันนี้ครับเราไปที่ทางด้านศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเป็นทางด้านเฟเยนูร์ดครับทีมจากฮอลแลนด์ครับเปิดสนามสตาดิโอเฟเยนูร์ดนะครับพบทางด้านครับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิคครับลงเตะในเวลาตี 3บ้านเราครับฟอร์ม5นัดล่าสุดนะครับของทางด้านเจ้าบ้านเฟเยนูร์ดครับชนะ2เกมครับเสมอ1แล้วก็แพ้2ครับในเกมล่าสุดนะครับบุกไปเสมอทางด้านวิลเลียมทเวลไปที่1-1ครับในฝั่งทีมเยือนครับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิคครับฟอร์ม5นัดล่าสุดนะครับชนะรวดนะครับในเกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาเปิดบ้านครับเอาชนะทางด้านวอล์ฟบวกไปที่3-2ครับความพร้อมก่อนเกมครับของท่านเจ้าบ้านครับเฟนูร์ดครับภายใต้การคุมทีมของท่านไบอันฟลักเก้นะครับก็วันนี้ครับในเรื่องนักเตะบาดเจ็บนี่ก็มีหลายตำแหน่งเลยทีเดียวครับเกมวันนี้ครับหน้าเป้านะครับก็จะใช้งานทางด้านซาเดโกคิมิเนสครับโดยมีทางด้านฮัตมูซ่านะครับกับทางด้านอีกอไฟเซลนะครับทำตัวริมเส้นฝั่งซ้ายขวานะครับแนวรับครับก็จะมีทางด้านแกรเนอร์ทาวเนอร์นะครับผู้รักษาประตูวันนี้ครับก็จะเป็นหน้าที่ของทางด้านยูสตินไบโลนะครับเฝ้าเสานั่นเองนะครับมาฝั่งทีมเยือนครับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิคครับลูกทีมเวซองคอมพานีครับขุมกำลังวันนี้ครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นทางด้านมานูเอลนอยเออร์นะครับเซนเตอร์2ตัวนะครับก็จะเป็นด้านอุปาเมกาโน่ครับจับคู่กับทางด้านครับคิมมินแจนั่นเองนะครับแดนกลางครับก็จะมีทางด้านโกเลสกานะครับโจชัวคิมมิกครับจามาลมูเซล่านะครับไมเคิลโอลิเซ่ครับลีลอยซาเน่นะครับ ส่วนทางด้านหน้าเป้านะครับก็จะเป็นทางด้านเฮลิเคนเองครับสถิติการเจอกันครับคู่นี้ครับต้องย้อนในปี 2001 เลยทีเดียวนะครับเล่นในบ้านนะครับของเฟเยนูร์ดครับในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเสมอกันไปที่2-2ครับทั้ง2ทีมนะครับต้องการแต้มเป็นอย่างมากครับเพื่อติดอันดับครับ8อันดับแรกนะครับเพื่อไม่ต้องไปเล่นนะครับรอบเพย์ออฟนะครับศักยภาพนะครับของทีมนะครับเจ้าบ้านนี่เป็นรองทีมเยือนนะครับพอตัวอยู่นะครับเกมวันนี้นะผมว่านะครับเจ้าบ้านนะครับจากดัตนะครับคงต้านความเฉียบคมของทางด้านเสือใต้บาเยิร์นมิวนิคของเมืองเบียร์ครับไม่ไหวนะครับจัดได้ที่ท่านเสือใต้บาเยิร์นมิวนิคครับไปลุ้นเม็ด2เอาได้เลยนะครับก่อนจากกันไปครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามครับแล้วก็มาเจอกันใหม่ในวันต่อไปครับ